สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิปพิเศษนะครับ อยู่ที่ วัดป่าถ้ำบอนนะครับจะพามาเที่ยววัดนะครับ เป็นที่เที่ยวแห่งหนึ่งครับของจังหวัดอุบลนะครับอยู่อำเภอน้ำยืนนะครับผม เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับว่าความสวยงามเป็นยังไงนะครับวัดป่าถ้ำบอนนะครับผมไปเบิ่งเลย มันเป็นภูเขานะ ข้างล่างเป็นถ้ำน้ำตกนะครับเดี๋ยวผมยานลงไป ข้างล่างนะครับนี่ครับเป็นเนินนะ ข้างบนนี่เป็นวัดนะครับ ที่ให้ไหว้นะครับไหว้พระอยู่ตรงโน้นนะครับ เป็นภูเขานะครับทั้งหมดเลยนะครับผม เดี๋ยวเบิ้งครับว่าเป็นไงข้างล่าง โอเคครับ ทางลงค่อนข้างชันนะครับ ค่อนข้างชันนะ <laughs> เฮ้ย เราก็มาถึงด้านล่างนะครับผม นี่นะ เดินลงมาจากตรงโน้นเมื่อกี้ตรงนู้น สูงมากครับ โอเคไปทางลง <laughs> ไป นี่คือพญานาคนะครับ พญานาค โอ้ เห็นไหมครับ เบื้อง สั้นใช่ไหม สั้นดีเนาะ ตรงนี้เป็น ที่ให้ไหว้นะครับเป็นไหว้ สักอย่างขอพรกันนะผมว่านะ นี่นะครับ ด้านบนนะครับตรงนี้นะ กินถูกฟุ้งเลยไหม นี่คือที่ให้ ไหว้นะครับกราบไหว้บูชาอะไรทุกอย่าง นี่นะครับ นี่นะครับคือน้ำตกที่ว่า <laughs> นี่นะครับ นี่นะครับ น้ำตก ที่ว่า มีแค่นี้แหละครับนะครับ ตรงนี้นะครับน้ำตก ที่ เรามาดูกัน เป็นสถานที่ร่มรื่นนะครับ ร่มรื่นมากนะครับสวยงามนะครับ เดินไปดูด้านหลังนะ สวยนะครับเย็นมาก ตรงนี้เป็นที่ให้ ไหว้นะครับให้ไหว้บูชา ขอพรอะไรนี่แหละครับ แต่หลังเป็นน้ำตกนะครับแล้วก็มีสะพานแขวน ตรงนั้น เดี๋ยวพาไปคุยครับผม ไป ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินไปนะครับ ปึ๊บลอด ใต้น้ำตกเลยนะครับ นี่นะครับโอ้โห โหเย็นมาก โอ้ เหมือนเป็น รากไม้หรือเปล่า นี่นะครับ ตอนนี้ขึ้นอย่างเนาะ
อันนี้คล้ายๆกับน้ำมนต์ครับนี่
อ๋อ
น้ำกับเพิ่นสวดไม่เลย
อ๋อ
ขอพรปิดใส่หัวแล้วอยู่ดีมีแห่ง
อ๋อน้ำมนต์นะครับ อืม เฮ้ย นี่นะครับตามความเชื่อนะครับของ เป็นน้ำมนต์นะครับน้ำมนต์ใช่ว่า แต่ผมก็ เชื่อใครเชื่อมันนะครับเพราะ มาชี้นำครับผม อืม โอ้ ส่วนนี่ไม้ ที่ ชาวบ้านเอามาค้ำนะครับ ใครมาก็เอามาค้ำเพื่ออะไรอย่างผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่เป็น ตรงที่เอามาค้ำไว้นะครับ นี่นะครับ ไม่เข้าใจความหมายครับ ทำเพื่ออะไร นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวจุดหนึ่งนะครับ นะครับ มันเพิ่งสร้างนะครับผม ดูว่ามันเพิ่งสร้างนะครับมัน ยัง ดูไม่ค่อยสมบูรณ์ สักเท่าไหร่นะครับมันเหมือนแบบยังไงวะ ไม่ใหม่นะครับเหมือนสีก็ ยังมีกลิ่นสีอยู่ <laughs> ดูง่ายๆนะครับ มันยังใหม่นะครับ วัดถ้ำบอนนะครับผมอำเภอน้ำยืนนะครับจังหวัดอุบลนะครับ ไปจุดสุดท้ายละย่างผ่านสะพานแขวนกับจบเลยครับสะพานแขวนนะครับผม
ก็หอม มวนเกิน
สะพานแขวนสะพานแขวน
อยาก
ไป สะพานแขวน โอ้
แล้วใครแอดไลน์
ขึ้นอยู่ไม่ใช่วะ โอ้โห เสียวแบบเสียว มันจะโยกทำไม เสียวนะครับ นะครับ ขึ้นหนุ่มเลยเหรอ ไอ้ทั้งหน่อยจริงว่าซักลงแล้ว นะ
ไม่มีแสงแดดไม่มี รีบถ่ายรีบ
โอเคครับ เหนื่อย คลิปนี้ก็เป็นคลิปพิเศษนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม เหนื่อยมาก ให้ละ ไป